ใครตด
หนูตดค่ะ
โอ้ ยจะเป็นลม
<laughs>
ปวดอื้อหรือเปล่า
ปวดค่ะ
Two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ เจอกับแมวกับน้องไอด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอด้ามีอะไรอ่ะ น่ากินมากๆ คืออะไรคะ
เค้กค่ะ
เค้กค่ะ เค้ก ตัวนี้ชื่อว่าเค้กอะไรเนาะ
มีค่ะ
น่ารักไหมคะ เขาทำเป็นรูปหมีแบบนี้เลยค่ะ น่ารักเนาะ เค้กแต่ละชิ้นนี่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าราคาถูกมาก นี่ อย่างชิ้นนี้นะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่ชีสเป็นชีสนะคะ สตรอเบอรี่ตัวนี้แค่ ยี่สิบห้า บาทเอง ถูกเนาะ แค่ ยี่สิบห้า บาทเอง ถูกมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคัพเค้กองุ่นนะคะ ทุกชิ้น ยี่สิบห้า บาทเองค่ะ ส่วนแมวมีส้มตำทะเลเดือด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  <laughs> ทะเลเดือดเดือดเดือด
<laughs>
<laughs> มันเดือดตรงไหนรู้ไหมคะ อุ้ย มันเดือดตรงที่มันมีสีนี่แหละค่ะ สีที่แบบค่อนข้างโหดมาก คือสีแดงเต็มไปด้วยพริก แล้วก็มีหอยแครง มีปลาหมึกด้วยนะคะ ไอด้าชอบกินปลาหมึกไม่ใช่เหรอคะ
แม่หนู ชอบกินค่ะ
แต่มันเผ็ดมากเลยค่ะ หนูคงกินไม่ได้แล้วค่ะลูก
ก็กินเค้กช่วยไงคะ
อ้าว นึกว่าจะกินเค้กอย่างเดียว มีปูนะคะ ตัวนี้แมวไม่ได้ตำเองนะคะ แมวสั่งมาจากน้องคนหนึ่งที่รู้จักกัน เขาเป็นคนตำส้มตำ เขาตำส้มตำขาย ก็เลยสั่งน้องเข้ามาค่ะ รสชาติโอเคเลยค่ะ มาเริ่มกินกันเลย มีขนมจีนด้วย ไอด้าไอด้าจะกินส้มตำจริงเหรอคะ
ค่ะ
กินเค้กดีกว่าไหม ถ้าแมวว่า
ป้าค่ะหนูกินข้าวแล้วค่ะ
ฮะ
หนูกินข้าวแล้วค่ะ
จะไปกินส้มทำไมล่ะคะ ส้มมันกินไม่ได้ค่ะ
<laughs>
อ่าจัดการเลยค่ะ อย่าพูดเยอะค่ะ กินเลยค่ะ จะกินอันไหนคะ จะกินอันนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอ้า นึกว่าจะกินเค้กตัวเอง
<laughs>
ฝนตก เฮ้ย ฝนตกแบบเสียงดังมาก
ทำไมคะยังมีของเล่นหนูเหลืออยู่
อยู่ไหนอะคะ
อยู่นู่นค่ะ
เออ เก็บไม่หมด
ค่ะ
นั่นนะคะปลาหมึกค่ะ
อ๋อ อืม
อืม กินผักไหมครับ กินผักไหม เห็นแล้วค่ะไอด้า อร่อยมาก ส้มตำ กินเค้กไปเลยนะคะ เอาส้อมเล็กไหมคะลูก นั่นน่ะส้อมเล็กอ่ะ
ขอกินตามันก่อนก็แล้วกันค่ะ
อืม ใช้มือก็แล้วกันค่ะ
เอา เอาช็อกโกแลตหล่นสงานค่ะ เราจะกินให้หมดหน้ามันก่อนก็แล้วกันค่ะ
มีปลาหมึก มีหอยแครง มีปู มีกุ้งนะคะ อุ้ย ได้เยอะอะ มีทะเลตั้งหลายอย่างในราคาแค่เจ็ดสิบบาทเอง อื้อหือ ถูกมาก อร่อยด้วย ปลาหมึกอีกแล้วค่ะ เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาส้อมใหญ่มาค่ะ ส้อมตัวเองอะ
ได้แล้วค่ะ
เสียบเลยค่ะ
ป้ามา ป้าช่วยเอาเม็ดพริกออกให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูไม่เห็นเพราะเม็ดพริกนั่นแหละค่ะ อืม
เป็นอะไรอะคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ
เด็กกับเค้กกับไอศครีม เข้ากัน ไม่เอาเหรอคะเนี่ย
เอาค่ะ แต่ว่ายังเหลือเม็ดพริกอยู่เลยค่ะ
งั้นไม่ต้องเอาแล้ว มันก็ต้องมีเม็ดพริกอยู่แล้วล่ะค่ะ ส้มตำผู้ใหญ่ กุ้งค่ะ ไอด้าเห็นกุ้งไหม
เห็นค่ะ หนูยังไม่ถอดแมสหมดง่ายๆหรอกค่ะ
หืม
ยังไม่ถอดแมสหมดง่ายๆหรอกค่ะ เมื่อกี้เค้กทะลุเลยค่ะ อุ้ยเค้กทะลุอีกแล้วค่ะ
อืม หล่นค่ะหล่น ถือไปใกล้ๆปากตัวเองก็ได้ค่ะ อะไรไม่ร่วง
ขอกินน้ำก่อนค่ะ
อร่อย
จะถึงยังไงเนี่ยคะ
คืออะไรคะแบบนั้น
อร่อยค่ะ
ปูปูม้าสด อืม ปูม้าสดมากค่ะมันจะหวาน
อะไรนะคะ
ปูม้าค่ะ
ปูม้าอยู่ไหนอะคะ
ป้าแมวกินไปแล้วค่ะเด็กกินไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นของดิบ
อันนี้เหรอคะปูม้า
มีปลาหมึกสุกอย่างเดียว
อันนี้เหรอคะปูม้า
อืม อืม
เหรอคะปูม้า หนูรูปร่างเหมือนกุ้งเลยค่ะ
โอ้ยหัวจุ่มน้ำปลาร้าแล้ว ไม่ ก็ได้สาผมสติ สาบ่ผม สาบ่
จะค่ะ
พูดอีสานสิคะ สาบ่
ซา
สาบ่
ซา
<laughs> สะจ้าวางสิ สะบ่
ซาจ้า
ลูกเรา พ่อชื่ออะไรคะ
อันที่เบิร์ดค่ะ อันนี้เป็นลูก
พ่อชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นลูกคุณย่านั่นแหละค่ะ
แองกี้เบิร์ดเป็นลูกใครคะ
ลูกคุณย่าค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่หนูดีค่ะ
อือหือ แล้วแม่หนูลีเป็นลูกใครคะ
ลูกคุณยายค่ะ
โอ้โห
อุ้ยแล้วเฮียอีกแล้วค่ะ
เฮีย
เฮีย
อืมเฮียไม่ใช่เฮีย เฮีย ใหม่ดิเฮีย
เฮีย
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 เออ
เฮียเหลือบ่
หืม
เฮียเหลือบ่
อันเฮียแล้ว ขำทำไม เฮียอีกแล้ว
เฮียอีกแล้ว
นะ สำเนียงเป๊ะมาก
ไอ้หมาเอ้ยทำอะไรวะ
กินบ่ ไม่ใช่กินบ่
กิน
อ้าปาก เป็นไงคะ เผ็ดบ่
เฮ็ด
เผ็ดหลายบ่
เฮ็ด
เป็นอะไร เป็นไรเป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง
อันนี้แท้เนาะ
เว้าเล่าไหมเป็นหยัง เผ็ดบ่
เฮ็ด
ต่อไปเราจะไม่พูดภาษากลางเข้าใจไหมคะ เฮาสิเว้าลาวโอเคบ่
เค
โอเคบ่
โอเค
<laughs> โอเคค่ะต่อ โอเคบอค่ะ โอเคบอค่ะ
โอเคค่ะ
อืม โอเคบอ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นไรเผ็ดเหรอเอาลืมข้าวบัด เผ็ดบอ
เผ็ด
<laughs> เผ็ดหลายบอ
เผ็ดหลาย
ใกล้ตายไป ใกล้ตายไป
ตายยังไงหรือ
หืม
อ่ะ
ภาษาอะไรของเขา
อ่ะ
กินเลยลูกกินแก้เผ็ดไปเลยจะกินยังไงก็กิน
นะ
ปูสด ปูสดสดนี่ไงปู สดสด แซ่บแซ่บ พูดสิแซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี เอ้าว่าทำไม ไปไหนอะคะ
แซ่บอีหลี
โอ้ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ
แซ่บอีหลอ
กระดอกกระเดี้ย
รอกระเดีย
<laughs>
ไม่เชื่อบอ
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมเป็นแมวพูดภาษากลางอะคะ
อ๋อ บ่ไป ไปบ่
บ่ไป
ไก่บ้าผู้ให้ <laughs> เอ้าไอ้ดาผู้งาม เอาพูดเลยไอ้ดาผู้งาม เอาผู้ผู้หายได้บันไอ้ดาผู้หาย คนไหนพูดภาษากลาง คนนั้นแพ้โอเคปะ
คะ
คนไหนพูดภาษากลางคนนั้นแพ้โอเคไหม
ค่ะ
อ่าเริ่มใหม่ อีหยังนี่ อีหยังนี่
ปลาหมึกบ่
อีหยัง ฮะ
ใช่ปลาหมึกบ่
<laughs> แมนบอ แมนปลาหมึกบอ
เอ็น
แมน
อืม งานงาน
ส้มตำอร่อย เผ็ดถึงใจ เอาไหม
ไม่เอาค่ะเมื่อกี้ทำไมป้าแมวพูดภาษาไทยล่ะคะ
ป้าแมวเบรกอยู่ไงคะไฟแดงอยู่เมื่อกี้น่ะยังไม่ไฟเขียวเลย รู้จักไฟแดงไหมคะ
รู้จักค่ะ
ไฟแดงคืออะไร
หยุดค่ะ
อืมหยุดก่อน
เหี่ยอีกแล้ว
เหนื่อยอีกแล้วอืมเหนื่อยอีกแล้วบัน ไฟเขียว รอไหม
ว้าวว้าว เหี่ยอีกแล้ว
ไอ้ได้ขี่แพร่ ไอ้ได้ขี่แพร่ อะไร อีหยัง อีหยัง ว่าแม่ว่าแม่
ว้าวว้าว
ไอ้ดาบ่หลงกลจ้ะ
แล้วก็รู้
หืม
แล้วก็รู้
ปิดปิดให้หยัง หืม ปิดให้หยัง อืม
มันก็เปิดแล้ว
หอย
หนูไฟแดงอยู่ค่ะ
ไฟแดง หอยแครง
หนูไฟแดงค่ะ
อืม หอยแครงสดสด
พวกเราสองคนไฟแดงเหรอคะ
ใช่ไฟแดงก่อน
กินเค้กก่อนนะคะ
เอาปลาหมึกอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
ใครเลย
หนูเลยค่ะ
เลอแสดงว่าอิ่มค่ะ ใช่ไหม
ค่ะ หนูเล่นนี้ได้แล้วมั้งคะหนูอิ่ม
อิ่มแล้วเอาฝามาครอบค่ะ เอาฝามาครอบเก็บค่ะลูก เก็บทุกอันเลยแมลงวันจะได้ไม่ตอม ปู
เข้าใจแล้วค่ะมันจะได้ไม่ตอม
ครอบเราจะได้ไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินอีกค่ะ อ้อยเผ็ด เผ็ดเด้อ นี่คือตัวอะไรคะ
กุ้งค่ะ
กุ้งสุกหรือกุ้งดิบ
กุ้งดิบค่ะ
กุ้งดิบเด็กกินได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่กินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ หนูใช้ส่วนจะเป็นเป็นรอยรอยของเค้กออกด้วยอันนี้ค่ะ อันที่หนูกำลังถือคืออันนี้ค่ะ
ช่วยเล่านิทานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ จะได้หายเผ็ด เนี่ยป้าแมวเผ็ดมากเลยค่ะ ถ้าฟังนิทานปุ๊บจะหายเผ็ดเลยค่ะ ช่วยหน่อยเร็ว
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เร็วๆช่วยหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย
โอเคค่ะ มีเจ้าหมูสามตัว
เรื่องอะไรก่อน เอาเรื่องอะไรคะ ชื่อเรื่องอะไรคะ
เลือกเจ้าหมูค่ะ หมูสามตัว
อืมโอเคเล่าเลยค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะเร็ว
เจ้าหมูมีเจ้าหมูสามตัวค่ะ อยู่ในบ้าน ในป่าค่ะ แล้วแม่หมูก็เรียกมาใกล้ๆค่ะ แล้วว่า แม่หมูก็บอกบอกว่า ลูกๆ หนูหนูต้องไป ไปสร้างบ้านเองนะ หนูโตแล้วใช่ไหมคะ
แล้วไงต่อคะ เร็วๆเล่าเล่าเล่า เผ็ด
ประมาณช่วยเปิดนิทานหนูดูด้วยนะคะ หนูจะได้เล่าเป็น
แบบนี้ก็ไม่หายเผ็ดสิคะ โอ้ยเล่าหน่อยเผ็ดมากเลยค่ะ
มีเจ้าหมูสามตัว อยู่ในในบ้าน กลางป่าค่ะ ต้องออกไป ไป ไปสร้างบ้านเองแล้วค่ะ หมูตัวที่หนึ่งจะสร้างบ้านด้วยฟางเพราะมันง่ายและก็เร็วค่ะ บ้านนี้จะป้องกันจากหมาบ้าหมาป่าได้ยังไง ใช่ไหมคะเจ้าหมูตัวหนึ่งบอกว่าป้องกันได้หมาป่าไม่ไม่คะเอาทำลายบ้านฉันได้หรอกใช่ไหมคะ แล้วพี่หมูก็บอกว่า อย่าถามว่าไม่เตือนก็แล้วกันค่ะ แล้ว แล้วหมูตัวที่ที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ค่ะ แล้วแล้วหมูตัวที่สองก็ไปเก็บเก็บไม้มาจากป่าค่ะ แล้วพี่พี่หมูก็มาที่ยังไม่ได้สร้างบ้านค่ะ หมูตัวที่สามก็มาใช่ไหมคะ ก็บอกว่า วันนี้จะป้องกันจากหมาป่าได้ยังไงถูกต้องไหมคะ หมูตัวที่สองบอกว่า หมาป่าไม่มีทางทำร้ายบ้านฉันได้หรอก แล้วแล้วพี่หมูก็บอกว่าอย่าถามว่าไม่เตือนก็เลยกันพี่หมู หมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยอิฐกับ หินค่ะ แล้วแล้วพี่หมูต้องใช้เวลานานค่ะ แล้วพี่หมูก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วแล้วหมาป่าก็มาเข้าเข้าบ้านกับหมูตัวตัวที่หนึ่งค่ะ แล้วก็มาเคาะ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 ในบ้านตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมาป่าก็บอกว่า เจ้าหมูออกมาให้ข้ากินซะดีๆฮ่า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 
โฮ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  ออกมาให้ข้ากินซะดี
ออกมาให้ข้ากินซะดี
ๆมันออกมาไหมคะ
ๆไม่ออกค่ะ
แล้วหมาป่าก็
ปู
ปูดเลยค่ะ
น
แล้วเป็นไงคะ
ปิว
บ้านเป็นไง
ปิวเลยค่ะ
โอ้โห ปลิวไปเลยค่ะ แล้วหมูตัวที่หนึ่งก็วิ่งไปหา
หมูตัวที่สองค่ะ
อืม เข้าไปหลบอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วหมาป่าก็มาค่ะ
ปูน แล้วก็ไปไปสร้างไปไปไปบ้านของหมูตัวที่สามค่ะ
อืม
แล้วหมาป่าก็บอกว่า ขอประตูเรา
ก๊อกก๊อกก๊อก
ก็ก็ก็ออกมาให้ข้ากินซะดีๆ
ดีโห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 
ฮอฮอฮอ
ออกมาไหมคะ
ไม่ออกค่ะ
แล้วทำไง
ต่อไปกระจุยค่ะปูน
อื ม
ไม่ละไม่ไม่ไม่ขยับ
ไม่ปลิวเลยค่ะ
ไม่ปิวค่ะสิก้อน
อืม บ้านไม่พังเลยใช่ไหมคะ
ปูน ปู
<coughs> โอ้ยหมาป่าหมดพลังแล้วค่ะ
นจนหมดพลังเลยค่ะ แล้วหมาป่าก็คิดไอเดียได้ค่ะ
หืม
ปล่องไฟค่ะ
อื
แล้วเจ้าหมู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 เห็นเห็นเห็นขาหมาป่าอ่าอ่าตรงนี้ตายใช่ไหมคะก็รู้ทันทีก็เลยจุดไฟ
ม ค่ะ ทำไงคะจุดไฟเลย
แล้วก็วางหม้อเดือดลงไปค่ะ
อือหือ
แล้วหมาป่าก็ลื่นลงไปเลยค่ะ
ตกลงไปในหม้อเหรอคะ
ใช่ค่ะ และ
ร้องจากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นิทานเรื่องนี้เป็นยังไง สอนให้รู้ว่ายังไงไหม
สอนให้รู้ว่า ต้องป้องต้องต้องต้องป้องกันตัวเองให้ดีๆค่ะ
อืม สนุกมันเขาฟังไม่ทัน หายเผ็ดเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าแม่อยากกินอีกก็ละกันค่ะ
ไป
เพราะมันเผ็ด
ไปแล้วนะคะ คลิปนี้อย่าลืมมาฟังนิทานน้องไอด้านะคะ แล้วก็มากินส้มตำกับแมวนะอร่อยเผ็ดมาก ส้มตำทะเลเดือด ไปบ๊ายบายแล้วค่ะ อย่าลืมกด
ติดตามด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจแมวกับน้องไอด้าด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปเลยรีบไปขี้เลยเร็วๆ เด็กบ้าอะไรเนี่ย ตดก็เหม็นเหม็นเฮ้ย